สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือฆาตกรเนี่ย
ยัง <laughs> ยัง
คือผมอยากเปิดเป็นไฮไลท์ YouTube ไงแต่ว่าเป็นไฮไลท์แบบไม่ต้องตัดต่อ
อ๋อโอเค
<laughs> เป็นไฮไลท์ที่เราพูดเองเอาวะ
แล้วเราไม่ได้เล่าเรื่องฆาตกรด้วย อี พี เนี้ย
คือมันมีเลือดออกมา แล้วพี่โจก็ต่อ
จริงเหรอครับ
คือมันเป็นภาพที่ผมจินตนาการไม่ได้เลยจริงๆ
ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ
ปึ้ง แล้วก็เข้ารายการครับ
พึง
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Untitled Case episode ที่สองร้อยเก้านะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
เรามาอยู่กันในธีม Urban Legend นะฮะ
เราทำอะไรกันลงไปวะ
เราจะทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องเรื่องปกติ
แล้วก็ทุกอย่างก็สามารถที่จะกังไม่เหนื่อย
เออ คือ
กังไม่เหนื่อย
ไอ้กังกูตัดไฮไลท์ให้มึง
เออ
อันนี้คือว่าพี่จ่ายค่าจ้างรถมันร้อยหนึ่ง
อ่ะฮะ
ครับ
คือเราเราสามารถเรียกสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องอะ
อืม
แต่เราเพิ่มเข้ามาว่าไฮไลท์ก็ได้เหรอ
<laughs> เฮ้ย แต่มันมันก็มันก็ดูมิติใหม่ดีนะ เออ เดี๋ยวผมจะลอง ถ้า feedback ดี เดี๋ยวลองทำตอนหน้าต่อเดี๋ยวจะลองคิดมาว่าจะทำไฮไลท์ออร์แกนิกยังไงได้บ้าง
ตอนนอกครับ จะพูดเรื่องอะไรได้บ้าง
ครับ
ครับผมอ่ะ อี พี นี้
อ่ะ อี พี นี้อยู่ในธีม Urban Legend
ครับ
คือเราเคยเล่าไปในอีเวนต์รอบแรกของ ยู ซี เลย
ใช่
เป็นแบบตอนนั้นเป็นธีม Murder ฮะ
อืม
กับ Urban Legend เพราะว่ามันคือสองขั้ว
อืม
คือเล่าโหดสัสๆไปเลย
อืม
กับ Urban Legend ก็น่าจะเน้นแบบเรื่องแปลกๆเรื่องปันๆ
อืม นิยามของ Urban Legend มันคืออะไร
ตำนานเมือง
อ่ะ
มันคือแบบเรื่องเล่าขาน
อืม
ก็คือมันคือ Myth Universe ในรูปแบบหนึ่ง แต่ว่า Urban Legend มันจะมีความแบบเฉพาะพื้นที่มากกว่า
อ่า อืมอืม
เออคือสมมุติว่าเราพูดถึงแบบตำนานเมืองอย่างเช่นของไทยมันก็จะมีแบบพวกผีปอบผีกระหัง
เมืองลับแลอ่า
แมว เออ แมงสี่หูห้าตา
เออเออ
ของไทยอะไรประมาณนี้คือแบบเป็นเฉพาะพื้นที่
อืม
เออ ก็จะเป็นแบบจากพื้นที่นี้มันก็สามารถ develop ไปสู่อีกเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นได้ ใหญ่ขึ้นได้แล้วมันก็กลายเป็นอ่ะอาจจะกลายเป็นตำนานของคริปติดที่เราเคยเล่าๆไป
อืม อ่า
แต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบเออเสน่ห์ของมันคืออยู่ที่ความแบบเฉพาะพื้นที่มากกว่า
มันมีอยู่ อี พี หนึ่งที่เราเคยเล่าแบบเหมือน Urban Legend บนบนอินเทอร์เน็ตป่ะ
เออเออเออ Urban Myth อะไรทักอย่าง
เออ เออคือเดี๋ยวนี้มันแบบมัน
Slender Man
เออคือเดี๋ยวนี้มันไม่ได้อยู่อยู่ในพื้นถิ่นที่มันมันมีพื้นที่จำกัดแล้ว
เออเออ
เดี๋ยวนี้พอมันมีโลกโซเชียลมันมีแบบอินเทอร์เน็ตมันก็เอ้ยบางทีมันไปล่ำลือกันในโลกอินเทอร์เน็ตด้วย
อืมอืม
เออ
ซึ่งวันนี้เราก็จะหยิบธีมธีมนี้มาเล่าแหละ
ใช่
คือก็เป็นธีมกว้างๆเนาะคือก็แยกย้ายกันไปหาข้อมูลมา ก็
อืม
ลองดูว่าไอ้ธีมเนี้ยเราจะสามารถเอาเรื่องอะไรมาเล่าได้บ้างนะครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้พี่โจเริ่มก่อน
วันนี้ผมเริ่มก่อนครับโอเค อี พี เนี้ยจะย้อนกลับไปในปีสองพันสิบหกครับ
อุ้ยก็ไม่นานนะ
ไม่นานมากไม่นานมากคือปีนั้นน่ะมันมันเป็นปีที่มีอีเวนต์อะไรเยอะมาก
อืม
เอออีเวนต์คือเป็นแบบพวกเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเช่นมี
ครับ
มหกรรมกีฬาโอลิมปิก ที่ริโอเดจาเนโร
อ๋อ โอ้โฮ นั่น แปด ปีแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วก็มีเหตุการณ์
อืม
Brexit
อืม
เออหลายคนก็อาจอาจจะเคยเห็นที่อังกฤษลงประชามติกันในประเทศ
อืม ครับ
ว่าจะถอนตัวจาก
อี ยู เออ
จาก อี ยูจาก อี ยูจากสหภาพยุโรป
พูดผิด เออ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างช็อกโลกประมาณหนึ่งคือการที่มหาเศรษฐีอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
อืม อืม
เอาชนะเลือกตั้งฮิลลารีคลินตันได้
อา
แล้วก็กลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
ครับ
หนึ่งสมัยนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยไอเหตุการณ์เหล่านี้คือก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกประมาณหนึ่ง
อืม
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องมีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายแต่ในปีนั้นอ่ะมันมีปรากฏการณ์แปลกๆอันหนึ่งเกิดขึ้นในสังคมสหรัฐด้วยเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
สิ่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นปีแห่งการวิตกกังวลเรื่องตัวตลกครั้งใหญ่
หือ
หรือ The Great Creepy Clown Panic
อา คือแบบมันค่อนข้างเฉพาะตัวมากเลยนะ
มันเฉพาะทางมากเลย
เออ ๆ
เออ คือพูดถึง clown เราก็จะนึกถึงพวกแบบ อ่ะ สมมติยศพูดถึง clown ยศยศถึงยศนึกถึงแบบรับพูดรักกันนะ
ก็ก็ตัวตลกในแบบ ใน
อืม
ใน circus อะ แบบว่าเออ
อ่า
หรือว่าแบบถ้าพูดถึงตัวตลก ตลกใบ้ก็จะมีแบบ Charlie Chaplin หรือว่าอะไรพวกเนี้ย
อ่าแบบทาหน้าขาวมา
หรือแบบพวก อืม ๆ ๆ ๆประมาณนั้น
อ่าอ่า เออ คือเรื่องวันนี้เราจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่ก็มีการพบเห็นตัวตลก
อืม
ออกมาเต็มไปหมดเลยในสังคมอเมริกา ซึ่งก็ต้องขอ disclaim ไว้ก่อน
ครับ
ว่าเรื่องวันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่มีอาการกลัวตัวตลก
อา
ซึ่งถ้าอยากฟังแต่ว่าไม่อยากเห็นภาพก็ก็ไปเปิดฟังแค่เสียงเป็นพอดแคสต์ก็ได้
ๆ ครับ
หรือว่าปิดหน้าจอฟังไปก็ได้นะครับ
อือฮึ
ไม่ต้องดูเป็นวิดีโอ โอเค คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี้ยมันชื่อว่า The Great Creepy Clown Panic เนาะ
อืม
คือมันมีข้อมูลค่อนข้างหลากหลายมากๆครับ
อืม
แต่ว่าคือบ้างก็บอกว่าเกิดเคสแรกขึ้นในอังกฤษ บ้างก็บอกว่าเคสแรกเนี่ยเกิดในสหรัฐอเมริกา
อืม
แต่ว่าเราก็ขอหยิบเอาเคสที่คาดเดากันว่าเป็นเคสแรกๆแล้วกัน ที่เกิดขึ้นในสหรัฐเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันก่อน
อืม
อันนี้อ้างอิงจากสำนักข่าว The New York Times นะครับ
อือฮึ
คือเขามีรายงานว่าเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม
อืม
ปี สองพันสิบหก นี่แหละ
ครับ
ที่เมืองชื่อว่า Greenville County
อืม
ในรัฐ South Carolina คือเหตุการณ์ครั้งนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นว่ามันมีคุณแม่คนหนึ่ง
อืม
ชื่อว่าคุณดอนน่าอาโน
ครับ
คุณดอนน่าเนี่ยไปแจ้งตำรวจครับว่าลูกชายของเธอที่ออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้านเนี่ย
อืม
กลับบ้านมาฟ้องเธอว่าในวันนี้ระหว่างที่กำลังเดินผ่านป่าแห่งหนึ่งอ่ะมันมีคนที่แต่งตัวเป็นตัวตลกอยู่สองคน
อา
เดินออกมาจากพุ่มไม้ในป่า เด็กคนนี้เขาก็จำได้ว่าตัวตลกคนนึงเนี่ยเป็นตัวตลกแบบสวมวิกสีแดง
อืม ๆ
วิกแบบหัวหยิกๆสีแดงส่วนอีกคนก็จะมีจุดเด่นที่มีการแต่งใบหน้าตัวเองให้มีรูปดาวอยู่ที่ดวงตาทั้งสองข้าง
อืม
เออเหมือนวาดวาดหน้าลงไปอะครับ ตัวตลกสองคนนี้ครับเขาออกมากวักมือเรียก แล้วพยายามชักชวนให้เจ้าหนูเด็กคนนี้
อืม
เดินตามพวกเขาเข้าไปในป่า
เหมือนอิฐเลยนะ
เออ
เออ
แนวแนวนั้นคืออิฐเนี่ยอยู่ในอยู่ในท่อเนาะ
อยู่ในท่อ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบมาชวนเด็ก
เออว่าแบบเนี่ยออกมาจากป่าแล้วก็แบบเนี่ยเข้าป่ามาด้วยกันไหมโดย
อืม
โดยตัวตลกสองคนเนี้ยเขาสัญญาว่าจะให้เงินเป็นค่าตอบแทนถ้าตามมา
อืม ครับ
ซึ่งพอเด็กคนนี้ก็เดินตามเข้าไป แล้วเขาก็เห็นว่าตัวตลกกำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง
อืม
ในป่าครับ แล้วเขาก็รู้สึกกลัวมากๆขึ้นมา
อืม
ก็เลยวิ่งหนีกลับบ้านเข้ามาในเมือง ทีเนี้ยหลังจากที่คุณดอนน่าเขาได้ฟังเรื่องราวก็ค่อนข้างกังวลใจ
อืม
คือกังวลในความปลอดภัยของลูกตัวเองนี่แหละ
เออ อยู่ดีมีแบบใครก็ไม่รู้ใส่ชุดตัวตลกมาชวนลูกไปไหนมาไหน มันก็น่ากลัวนะ
ใช่แล้วเรื่องราวมันดูแบบมันครีปปี้มากเลยอ่ะ
เออ
มันน่ากกลัวมาก
ครับ
เธอก็เลยไปแจ้งเรื่องนี้ให้ตำรวจท้องที่ฟังครับ
อืม
พอตำรวจได้รับเรื่องก็เดินทางเข้าไปที่ป่าแห่งนั้น แล้วก็ไปตรวจสอบดูปรากฏว่าเขาพบว่ามีบ้านร้างจริงๆ
อืม
ตามที่เด็กเล่าหมดเลยแต่ว่าไม่พบเห็นร่องรอยอะไรเกี่ยวกับตัวตลกสองคนนั้นครับ
อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวแรกที่มันเกิดขึ้นในปีนั้น
ครับ เดือนสิงหาคม
ใช่ซึ่งหลังจากนั้นน่ะไอ้ข่าวเรื่องตัวตลกที่ล่อลวงเด็กเข้าไปภายในป่าก็เริ่มแพร่กระจายออกไป
อืม
ในชุมชน เด็กหลายคนก็ออกมาบอกครับว่าพวกเขาก็เจอตัวตลกที่พยายามชวนให้เดินตามเข้าไปในป่าเหมือนกัน
อ๋อ ไม่ใช่แค่คนเดียวแล้ว
ไม่ใช่คนคนเดียวที่โดน
ตอนนี้มันเริ่มแบบเริ่มมีหลายคนโดนแล้ว
ใช่ บางคนนะครับก็บอกว่าพวกเขามักจะได้ยินเสียงตัวตลกกระซิบกระซาบในป่า
อืม
หรือบ้างก็ได้ยินเสียงหัวเราะคล้ายกับเสียงหัวเราะตัวตลกอ่ะดังออกมาจากป่าด้วยเหมือนกัน
อืม
คือมันครีปปี้ขึ้นเรื่อยๆแล้วไอ้การพบเห็นเหล่านี้
อืม
มันก็เลยทำให้ข่าวที่เกี่ยวข้องกับการพบเห็นตัวตลกในพฤติกรรมแปลกๆอ่ะ มันเริ่มแพร่กระจายมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่ชุมชนนี้แหละทีนี้ในหลายๆรัฐในสหรัฐก็เริ่มมีข่าวตัวตลกแปลกๆโผล่ขึ้นมา
อืม
ทั้งในรัฐอลาบามา
อืม
ในจอร์เจีย ในแมริแลนด์นิวเจอร์ซีย์นอร์ทแคโรไลนาแล้วก็เพนซิลเวเนียครับคือเยอะมาก
อืม
ตัวอย่างการพบเห็นก็เช่น มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาเล่าให้ตำรวจฟังว่าระหว่างที่เธอกำลังขับรถกลับบ้านตอนกลางคืน เธอก็เห็นตัวตลกคนหนึ่งแต่งกายเป็นแบบตัวตลกสีสันแบบฉูดฉาดเลยนะ
อืม
ยืนอยู่นิ่งๆริมถนนแล้วก็ถือลูกโป่งสีแดงสองสามใบอยู่
อืม
เธอก็บอกว่าตัวตลกคนนี้แม้ว่าแค่ยืนนิ่งๆอ่ะ แต่พฤติกรรมแบบนี้มันน่ากลัวมาก
อืม การยืนนิ่ง ๆ เนี่ยน่ากลัวมากเลย
คือการยืนนิ่งๆแล้วอยู่ในความมืด
มึงจะเอาอะไร
เออแล้วมาทำอะไรตรงนี้
เออ
แล้วก็มีอีกเคสครับที่คราวนี้ที่รัฐเคนตักกี้
ครับ
เดือนกันยายนปีเดียวกัน ก็มีรายงานว่ามีคนไปพบตัวตลกแอบสะกดรอย ตามคนภายในป่า
อืม
ด้วยเหมือนกัน แต่เคสนี้ก็มีการแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็เข้ามาจับกลุ่มชายคนนี้ที่แต่งตัวเป็นตัวตลกจริงๆ
อืม
โดยรายงานก็บอกว่าชายคนนี้มีชื่อว่าโจนาธานมาตินครับ
อือฮึ
อายุ ยี่สิบ ปี ในรายงานข่าวก็ไม่ได้บอกอะไรมากไปกว่านี้ แต่ก็บอกว่าชายคนนี้ไม่ใช่แค่แอบเดินตามรอยคนในป่าเท่านั้น
อืม
แต่ว่าบางครั้งอ่ะเขาก็วิ่งพุ่งเข้ามาจู่โจมรถ
อา
ที่กำลังขับผ่านชุมชนด้วยเหมือนกัน
อืม
เนี่ยมันน่ากลัว
เออ มันเริ่มแบบว่า เริ่ม เริ่มมีการแบบกำลังจะประทุษร้ายเกิดขึ้นแล้วอะ
ใช่
มันดูน่ากลัวมากขึ้น
ใช่คือมันมีตั้งแต่แบบชักชวนคนเข้าไป
ยืนนิ่ง ๆจ้อง
ยืนเออยืนนิ่งๆแล้ววิ่ง
มีเสียงหัวเราะดังออกมาจากในป่า
เออ
ตอนนี้เริ่มมีวิ่งไล่แล้ว
วิ่งใส่แล้ว
อืม
ทีเนี้ยความแพนิคเกี่ยวกับตัวตลกมันมันก็มีมากไปกว่านี้อีก
อืม
นอกจากมันจะสร้างความกังวลใจให้กับคนในชุมชนต่างๆแล้วครับหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆส่วนมากเกิดขึ้นใกล้ๆป่าเนาะมันก็ทำให้เกิดความกังวลขึ้นในคนที่เดินแถวๆป่า
อืม
มันก็เริ่มลุกลามไปถึงชีวิตคนในเมืองด้วยเหมือนกัน
ครับ
มันมีเคสหนึ่งครับที่อลาบามาในเดือนกันยายนมันมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรไปแจ้งตำรวจผ่านสาย เก้าหนึ่งหนึ่ง ในวันๆนะครับว่าเธอกังวลมากตอนนี้วิตกกังวลแพนิคมาก
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันมีตัวตลกเดินวนเวียนอยู่ในที่จอดรถของห้างวอลมาร์ท
อา
เธอก็เลยขอให้ตำรวจอ่ะเดินทางมาช่วยเหลือเธอหน่อยสิ่งที่ตัวตลกคนนี้ทำคือเขาเดินข่มขู่ผู้คนที่ที่อยู่ในที่จอดรถอ่ะไปไปมามา
อืม อืม
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนกระจกหน้ารถด้วย
อะฮะ
เพื่อทำให้คนที่อยู่ในรถน่ะหวาดกลัว
เออ น่ากลัว
น่ากลัวคือมีคนอยู่ในรถแล้วไอ้นี่ก็ปีนขึ้นไป
แล้วก็ใส่ ใส่ชุดตัวตลก ทำแบบนี้
ใช่ ใช่
เออ
พอตำรวจเดินทางมาถึงนะครับเขาก็จับกุมตัวตลกคนนี้ไว้ได้แล้วก็รู้ในเวลาต่อมาว่าเป็นชายวัย ยี่สิบห้า ปีครับชื่อว่ารอดนี่ไบแรม
อืม ครับ
เขาก็เขาก็สารภาพกับตำรวจครับว่าคือเขาแต่งตัวเป็นตัวตลกเพราะว่ามันดูสนุกดี
อืม เขาแค่อยากกลั่นแกล้งคน
แล้ว
เงี้ยเหรอ?
เออแล้วคนก็น่าจะชอบถ่ายรูปกับเขา
อา
รวมถึงตอนนี้มันก็ใกล้กับเทศกาลฮาโลวีนแล้วคือมันเดือนกันยายนแล้ว
อืม
มันก็น่าจะเข้ากับเทศกาลดี
ครับ
คือกลายเป็นว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะประทุษร้ายแต่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันดูน่าสนุกดี
อืม เป็น Prank
เออเป็นแพร้งอย่างหนึ่งแต่คนมันไม่ตลกด้วย
เออ
เออปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Clown Panic เนี่ย
อืม
มันเริ่มพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม
ครับ
ของปี สองพันสิบหก ครับปัจจัยหนึ่งก็คือเนี่ยมันช่วงใกล้ช่วงเทศกาลฮาโลวีนแหละ
อืม
มันก็เลยเริ่มมีตัวตลกมากขึ้นเรื่อยๆที่คนแต่งตัวออกมานะครับ ทีนี้มันก็ดูเหมือนจะบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไอ้การออกมาหลอกคนในที่สาธารณะเนี่ยมันสร้างผลกระทบ
อืม
มากกว่าที่คิด
อืม
มันมีข้อมูลครับว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งในรัฐโอไฮโอถึงกับต้องปิดทำการไปหลายๆวันเลย
ครับ
เพราะว่าเด็กๆนักเรียนเนี่ยกังวลกับการเจอตัวตลก
อืม คือกลัวมาแล้วเจอ เกือบ กลัวเดินทางมาแล้วเจอตัวตลกระหว่างทาง
ใช่ใช่กลัวเจอระหว่างทางโรงเรียนก็เลยขอปิดทำการไปหนึ่งวันเพื่อให้เด็กๆรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น
อืม อืม
รวมถึงตำรวจในหลายท้องที่ก็ออกมาแถลงข่าวเลยครับ
ครับ
ว่าการแต่งตัวเป็นตัวตลกเพื่อหลอกให้คนหวาดกลัวในที่สาธารณะเนี่ยมันมันไม่ดีนะมันไม่ควรเกิดขึ้นนะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าใครทำพฤติกรรมแบบนั้นน่ะก็สามารถถูกจับกุมได้
ครับ
เออแต่มันก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับว่าหลังจากที่ตำรวจออกมาแถลงหรือสังคมในเมืองเริ่มระวังตัวตลกกันมากขึ้นน่ะก็ทำให้ตัวตลกเหล่านี้เขาไม่ได้หยุด
อืม
แต่เขาหนีเข้าไปหลอกคนในที่ที่ไม่ค่อยมีคนแทน
อืม
เช่นในป่าในตรอกมืดๆที่นานๆจะมีคนเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับแล้วทีเนี้ยปรากฏการณ์นี้มันก็บานปลายมากๆครับ The New York Times เนี่ยเขาก็มีรายงานว่ามีเคสเด็กชายวัยสิบหกคนหนึ่ง
อืม
ถูกคนที่สวมหน้ากากตัวตลกเนี่ยแทง
ฮะ
แทงจนเสียชีวิต
เชี่ย โอ้โฮ มันเริ่มกลายเป็นการฆาตกรรมแล้วนะ
มันเริ่มเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เออ
อันนี้เกิดขึ้นที่เมืองเรดดิ้งที่เพนซิลเวเนีย
ครับ
ขณะที่ตำรวจก็เดินหน้าจับกุมตัวเจ้าตัวตลกที่ออกมาคุกคามประชาชนเนี่ยได้แบบหลากหลายสิบคนอ่ะ
อืม อืม
เออขณะเดียวกันครับปรากฏการณ์นี้มันก็มีผลลัพธ์อีกด้านด้วยเหมือนกันคือในช่วงที่มีการพูดถึงตัวตลกเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะบรรดานักศึกษาในมหาวิทยาลัยรวมถึงมัธยมปลายต่างๆก็ถึงขั้นรวมตัวในยามค่ำคืนเพื่อป้องกันตัวเองจากการคุกคามของตัวตลกพวกเนี้ย
โอ้โฮ แสดงว่ามันร้ายแรงมาก แล้วมันก็แบบเป็นปรากฏการณ์ที่มันน่ากลัวมากอะ
เออมันสร้างความหวาดกลัวมากในรายงานอ่ะมันเขาบอกว่ามันมีอย่างน้อยสองมหาลัยครับที่ทำแบบนี้คือมีนักศึกษาหลายสิบคนใน
ครับ
Pennsylvania State University
อืม อืม
แล้วก็ Michigan State University ที่มานัดรวมตัวกัน
อืม
ในยามค่ำคืนเพื่อไปเดินลาดตระเวนทั่วมหาลัยสอดส่องหาตัวตลกบางคนก็ถืออาวุธในมือ
อืม อืม
เพื่อตามล่าหาตัวตลกที่มันมีข่าวลือว่าออกมาคุกคามนักศึกษาในย่านหอพักมันเริ่มแบบเรื่องใหญ่อะเรื่องใหญ่จริงๆสุดท้ายแล้วอะครับสิ่งนี้มันก็กลายเป็นคลิปต่างๆที่วัยรุ่นถ่ายไว้ว่าเฮ้ยเรามาออกตามล่าหาตัวตลกกัน
อืม อืม
ในที่เปลี่ยวๆหรือในป่าต่างๆเพื่อพยายามทำร้ายร่างกายตัวตลกทีนี้อย่างที่บอกไปครับว่าสถานการณ์เนี้ยปรากฏการณ์เนี้ยมันพีคมากขึ้นช่วงกันยาถึงตุลาปี สองพันสิบหก แล้วก็ค่อยๆเงียบหายลงไปหลังเทศกาลฮาโลวีนนะ
อืม
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะมีข่าวเรื่องการพบเห็นตัวตลกอยู่บ้าง แต่คนก็ใส่ใจน้อยลง
อืม
แล้วก็มีคนวิเคราะห์ครับว่าปัจจัยสำคัญคือหลังจากที่ปรากฏการณ์นี้มันพีคมากๆในช่วงฮาโลวีน มันก็จะมีพวกยูทูบเบอร์ต่างๆที่อยากอินกับกระแสนี้ด้วยก็เลยไปทำคลิปปลอมเป็นตัวตลกไปหลอกคน
อา อืม
ตามที่ต่างๆซึ่งพอคอนเทนต์แนวนี้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
คนก็เบื่อ
เออคนก็เอียนอะเบื่อแล้ว
เออ ๆ ๆ ๆ
แล้วมันก็เยอะเกินไป ผลของมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลิกอินเรื่องนี้กันไปโดยปริยาย
อืม
อันนี้มันก็เป็นธรรมชาติของการทำคอนเทนต์เนาะ
อืม
เราเองก็น่าจะชินกันดีบางทีมันมีไวรัลอะไรบางอย่างมา
อืม Trend มันก็อยู่แป๊บเดียว
ใช่ใช่ในคอนเทนต์อินเทอร์เน็ตก็จะประมาณนี้บางทีมันมีไวรัลมาเราเล่น
อืม ครับ
เล่นสักพักหนึ่งก็อ่ะเบื่อแล้วเอียนแล้ว
อือ ๆๆ
คนก็เริ่มซาซาไป ทีนี้คำถามครับมันคือแล้วทำไมไอ้ปรากฏการณ์เนี้ย
เออ
มันถึงพีคขนาดเนี้ยในสหรัฐ
นั่นสิ เป็นคำถามที่ต้อง ต้องตอบเลยนะ เพราะว่ามันคือแบบจากจุดเริ่มต้นอันเดียว แล้วมันก็กลายเป็นแบบเป็น Trend ที่ใหญ่โตจนนำไปสู่การเสียชีวิตของใครบางคนได้
อืมคือเรารู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์ที่ที่มาจากทางฝั่งคนที่อยากแต่งตัวเป็นตัวตลกด้วย
อืม
แล้วก็เทรนด์จากทางฝั่งที่คนที่แบบ panic กับตัวตลกด้วย
อืม
มันทำให้สอง สอง สองปาร์ตี้เนี้ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ panic มากขึ้นเรื่อยๆมันมีคนอธิบายในเชิงจิตวิทยาด้วยว่าถึงแม้โดยพื้นฐานแรกๆอ่ะตัวตลกจะมีหน้าที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนนะครับ
อือฮึ
แต่ในเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ยผู้คนมักจะหวาดกลัวตัวตลกกันค่อนข้างมาก
อืม
คือมันก็มีอาการเนาะบางบางคนก็
เออมันเป็นชื่อชื่อเรียกเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่มันมีชื่อเรียกว่าแบบอาการคนกลัวตัวตลกอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าตัวตลกอ่ะมันสร้างความรู้สึกที่เขาเรียกว่า uncanny อ่ะ
อือฮึ
หรือหมายถึงการความรู้สึกที่ว่าคือสิ่งเนี้ยทางนึงก็ดูเป็นคนนะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูไม่ใช่คนด้วยเหมือนกัน
อืม ดูไม่น่าไว้วางใจ
ใช่มันเป็นความรู้สึกก้ำกึ่งแบบนี้แหละครับที่มันสร้างความกระอักกระอ่วนหรือว่า awkward ให้กับคนจำนวนไม่น้อย
อืม
ในขณะเดียวกันมันก็มีคนวิเคราะห์ไปถึงปัจจัยทางสังคมของอเมริกาเหมือนกัน
ครับ
ว่าในบางครั้งเนี่ยสังคมสหรัฐมันก็อยู่ในช่วงเปราะบางมากๆโดยเฉพาะในช่วงปี สองพันสิบหกอะครับ
อืม
คือผู้คนในสหรัฐเนี่ยเขาค่อนข้างหวาดหวั่นกับอิทธิพลของของโดนัลด์ทรัมป์
อืม ที่เพิ่งชนะเลือกตั้งมา
ใช่แล้วก็มีกระแสความอนุอนุรักษ์นิยมสุดโต่งที่มาตามไปกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยคือพูดได้ชัดๆก็คือความไม่มั่นใจในทางการเมืองอ่ะ
อืม อืม
มันส่งผลต่อความมั่นใจหรือความไม่มั่นใจในจิตใจของผู้คนในประเทศด้วยเหมือนกันนอกจากนี้ฮะสังคมสหรัฐเองมันก็เคยมีเรื่องราวในแง่ลบของตัวตลกอยู่บ่อยๆ
อืม
อืมตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆที่เราเองก็น่าจะคุ้นชินกันดีมันคือฆาตกรต่อเนื่อง
อืม
ที่แต่งตัวเป็นตัวตลก
อา
อย่าง
John Wayne Gacy
อ่าจอห์นเวนเกซี่ที่ก็มีอาชีพเป็นตัวตลกแล้วก็ล่อลวงเด็กๆมาฆาตกรรม
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่มากๆคนก็จดจำได้
อือฮึ
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีสิ่งที่ยศเคยเมนชั่นถึงเมื่อกี้พูดถึงคือหนังเรื่อง หนังเรื่อง It <laughs> ใช่ของสตีเฟนคิง
It เออ ๆ ๆๆ ครับ
ซึ่งก็ทำภาพตัวตลกออกมาได้แบบโคตรน่ากลัวเลย
ซึ่งมันไม่ใช่แค่แบบ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันดูน่ากลัวมาก
มันคือ It ใช่ไหม
เออ แล้วแบบว่าหนังมันก็ไปกันใหญ่มากเลยนะ
ใช่แต่ว่ารูปลักษณ์แรกของเจ้าสิ่งเนี้ย
อืม อืม
เจ้ามันเนี่ยมัน
มันก็คือตัวตลก
มันคือตัวตลก
ที่ซ่อนอยู่ในท่อ
ใช่ ทีนี้มันก็เลยมีอีกมุมหนึ่งที่ที่มันน่าพูดถึงเหมือนกันคือกลุ่มคนที่เราว่าน่าเห็นใจที่สุดในเรื่องเนี้ย มันคือคนที่ทำอาชีพเป็นตัวตลกจริงๆเออที่เขาทำงานอย่างถูกต้องจริงๆอ่ะเขาเป็นคลาวเขาทำอาชีพ
เออ ๆ อืม มีอาชีพนี้
ใช่
แล้วแบบมี มีมาตรฐานวิชาชีพบางอย่างที่ keep เอาไว้อะ
ใช่ใช่
แต่โดนแบบคนบางกลุ่มที่มาโหนกระแส แล้วก็ทำให้อาชีพเขาดูแบบ เสื่อมไปอะ
ใช่คือในขณะเดียวกันมัน มันน่ากลัวตรงที่ พอกระแสมันเยอะมากๆอ่ะแล้วคนออกมาล่าตัวตลกกันอ่ะ
อืม อืม
มันจะมีตัวตลกจำนวนหนึ่งที่กูไม่ได้มาทำอะไรกูทำอาชีพตัวตลก
อืมอืม
ก็โดนด้วยเหมือนกัน
จริงตัวตลกมันคือมาเพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คน ชื่อมันคือตัวตลก
ใช่
แต่ตอนนี้มัน
ใช่
มันเกร่อจนมันไม่ตลกแล้วอะ
อืม เรื่องนี้มันมันใหญ่โตมากนะถึงขั้นว่าสมาคม
อืม
คนทำอาชีพตัวตลกในสหรัฐต้องออกมาแถลงการเลยครับ
ครับ
ขอให้คนที่ประสงค์ร้ายเนี่ย เลิกแต่งตัวเป็นตัวตลกไปคุกคามคนได้แล้ว
อืม
เออในขณะเดียวกันก็อยากให้สังคมสหรัฐน่ะมองอาชีพตัวตลกว่าเป็นอาชีพที่สุจริตอ่ะ
ครับ
เออทำงานอย่างถูกต้อง
อืม
ทำงานอย่างดีฮะ
อืม
คือเขามีอาชีพที่อย่างที่ยศบอกสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้ผู้คนเพราะนั้นแล้วเขาไม่ควรที่จะมาถูกทำอะไรแบบนี้
อืม อืม
ถูก discredit แบบนี้หรือถูกทำร้ายแบบนี้
ครับ
ครับก็ประมาณนี้
โอ้ ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมว่ามันโคตร โคตรอเมริกานะ
อ่า
เออ มันแบบว่า มันดูแบบ อะ ตัวตลกก็จะมีเซนส์ของความแบบอเมริกาอยู่บ้าง
อืม
แต่ละคนที่กลัวผมว่ามันก็แบบ มันดูเป็น เป็น random things ที่แบบ happen
อืม
แล้วเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่ามี เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใน ในช่วงเวลาหนึ่งของแบบประวัติศาสตร์อะ
อืม เรารู้สึกว่า มันมันกระทบกันหลายอย่างอย่างที่บอกว่าแบบเรื่องเรื่องในเชิงสังคม
อืม ครับ
ความไม่แน่นอนความไม่มั่นใจในในความมั่นคงของสถานะในสังคมอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความแพนิคบางอย่างเกิดขึ้น
อืม ๆ อืม ครับ
เออแล้วยิ่งแบบ จุดที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นจุดที่ไม่ใหญ่มากแต่มันน่าวิตกกังวลอ่ะ
อือ ๆ ๆ
มันก็ยิ่งทำให้แบบเกิดสิ่งเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เราว่าจังหวะมันจังหวะมันถูกต้องที่จะไม่เกิดขึ้นด้วยแหละ
ครับ
เหมือนมันแบบเดือนสิงหากันยาตุลามันกำลังจะ
มันต่อกันน่ะ
เออมันต่อกันแล้วมันจะไล่ไปสู่
อืม
ฮาโลวีนพอดีอ่ะคนก็อาจจะแบบ
อืม
เห็นตัวตลกมากขึ้นงั้นเรามาแต่งตัวตลกกันเถอะอะไรเงี้ย
คนมันก็นึกสนุก แล้วพอคนหนึ่งมันแบบแหกกรอบไปปุ๊บ กู เฮ้ย เอา กูเอาบ้างดีกว่า
เออ
จนแบบท้าทาย แล้วก็พัฒนากันไปใหญ่โต
ใช่ใช่ก็น่าเห็นใจคนทำอาชีพตัวตลก
ครับ อืม แล้วก็คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับ